ส่งงานหน่อยส่งงานหน่อย อ่ะไป อีกรอบนะครับ เดี๋ยว ใครที่เข้ามานะครับเดี๋ยว test รถสดๆวันนี้รอบดึก Cayenne Coupe ท่อ AZC Muffler บวกกับ AZC Reflash ECU Tuning นะครับ ระดับ600แรงม้า แรงบิดประมาณ800นิวตันเมตรรถใหญ่ๆสูงๆล้อขอบ22จูนแล้วเป็นยังไงใครใช้ Cayenne คงไม่มีใครใช้ Cayenne มาดูกูตอนตี 3แน่เลยว่ะ ไม่น่ามีนะ มีใครใช้ Cayenne มาดูผมตอนตี 3ไหมเนี่ย จะมีไหม จะมีไหมพวกเรา คนดูน้อยจังอะ คนดูจาก ตรงนั้นทำไมไม่มากันเลย มีใครมาจากบ้านดำบ้างไหม มีใครมาจากบ้านดำบ้างไหม สงสัยไม่มี ส่งงาน Cayenne อ่ะก็สดๆนี่แหละก็ต้องดึกนี้แหละ เพิ่งจะกลับมาจากไดโน่ เออ เออ อ่ะ ตื่นมาเข้าห้องน้ำแวะดูผมก่อนได้เลย มา โอ้โห มา โหรถวิ่ง60,000ท่อเอถ้า ใครใช้ cayenne เข้าใจไปหน่อยนี่รถคันสูงๆนะ โอ้โหเจ็บแป้งโคตรแรงไอ้เหี้ย พร้อมแล้วบอกนะครับ ให้ทายว่ารถคันใหญ่ๆอย่างเงี้ย0-100กี่วิ ไม่ทาย พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง ผมรอท่านผู้ชมก่อนนะ พร้อมแล้วบอก7เหรอ cayenne นะล้อขอบ22นะคันใหญ่ๆนะ คิดว่า0-100กี่วิ ดูดิใครจะถ่ายได้ใกล้เคียงที่สุด10 วิเลยเหรอ0 ถึง 100นะ ดูนะดูนะ เฮ้ยกี่วิ แรงไหมล่ะ เป็นไงเมื่อกี้กี่วิเป็นใครจับอ่ะ แรงโคตร ยังมีคนบอกแรงโคตร แรงโคตรเลยไง ยังไม่สุดยังไม่สุดเดี๋ยวแป๊บนึง แรงโคตรแรง ผมทำรถอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้แม่งทำรถงี้แต่ผมก็ยัง take care ลูกค้า กลุ่มเดิมอยู่ไม่ทอดทิ้งนะครับ แต่บางทีก็เจ็บอย่างที่บอกเจอไอ้พวกไร้ราคามาเจาะแจ๊ะมันน่ารำคาญนะ ไปถึงไหนกันแล้วรถสมัยนี้ทำงาน กดแชร์ได้นะครับว่ารถคันใหญ่ๆ ทำไมแรงจัง อย่าดูตีนปลายไหม เดี๋ยวลองต่อให้สักครู่ โอ้ยลองแซงโอ้โหยังแม่โคตรแรง โอ้ยเจอพี่อีกแล้วพี่เอาอีกแล้ว สักครู่นะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวลองให้ยาวๆนะครับสักครู่นะครับ ใจเย็นนะครับพวกเรา เอายัง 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 ไปดิ โอ้ยไปได้อีกเยอะ เป็นไง แรงว่ะโอ้ยยังไปอีกนะยังไปเรื่อยๆเลยนะ ยังไปเรื่อยๆเลยนะ28ต้องมีนะ เนี่ย เดี๋ยวแม่ง ใครใช้ cayenne ผมบอกเลยนะ เดี๋ยวออกตัวให้ดูใหม่เผื่อใครที่เพิ่งเข้ามานะครับอีกสักรอบให้จับเวลาใหม่ว่า0-100กี่วิ เดี๋ยวผมให้จับเวลาใหม่อีกรอบ ว่า0-100กี่วิ พร้อมยัง พร้อมนะ พร้อมนะ เอานะ ไป แรงไม่เกรงใจใคร แรงไม่เกรงใจใคร เมื่อกี้ผมเบรกจากความเร็ว200 250ได้ไหม อยู่ตึกเลยอะนะครับ เนี่ยผมทำรถอย่างเงี้ย ผมต้องเจอรถทุกรูปแบบอะ แล้วผมลองให้ดูทุกคัน นะ โอเคอะ โอเคนะ จบนะ จบไหม ต้องจบแหละ โอเคนะครับคืนนี้ ฝันดีทุกคน ใครสนใจนะครับใครใช้ cayenne แชร์เพื่อนได้ดู สวัสดีครับ